เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร เลือดเนื้อชีวิตยอมพลี ศักดิ์ศรีทหารผ่านศึก ทรอันยิ่งใหญ่ ทรงทุ่มเทเสียสละพระวรกายเป็นมิ่งขวัญกำลังใจตำรวจทหารไทยทุกเหล่าทัพ ยามศึกรบปกป้องภัยผ่าน อริพ่ายเราทหารแกร่งกล้า ยามสงบร่างพิการจิตมั่น สู้ต่อชีวิตข้าไม่ท้อทรนง ด้วยพระบารมีล้นเกล้านำทางของเราอยู่มั่นคง อิ่มสุขใต้ล่าธงใต้ร่มยามโบกสะบัดเอกราชแห่งชาติ
คำกล่าวเชิดชูเกียรติ
ขวาอัน ห้าเก้าไปบัตร แถว หยุด ซ้ายอัน ระเบียบพัก
คำกล่าวเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่สี่ กราบนมัสการ รองเจ้าคณะตำบลน้ำเขียว พระครูรัตนธรรมานุรักษ์ วัดอุทุมพร ตำบลน้ำเขียว เรียน ท่าน นายสัญชัย สมนวล นายกองค์การบริหารตำบลน้ำเขียวประธานในพิธี ก่อนที่จะ ปิดศพพลทหารประยงเพิ่มดีในวันนี้ เพื่อเป็นการสวัสดี ชูชูเกียรติ เสริญ กับผมร้อยตรีสมบูรณ์สาแก้ว ประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอรัตนบุรี ขอกล่าวเชิดชูเกียรติผู้วายชนดังนี้ ทหารประยงเพิ่มดี รับราชการวันที่เดือนพฤศจิกายนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กองแรงลูกเบาที่สาม กองพัน ที่สาม กรมทหารราบที่ยี่สิบสามจังหวัดสุรินทร์ และได้ออกปฏิบัติภารกิจหน้าที่ราชการด้วยความแข็งแรง เสียสละมานะอดทน ปฏิบัติหน้าที่ ในการป้องกันประเทศณชายแดน บาทุเมียนอาทิตย์ ตามนิเทน ปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการสงคราม ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งอดทนกล้าหาญ เสียสละ เป็นอย่างยิ่ง เป็นระยะเวลาหนึ่งปีหกเดือน ได้บัตร ชั้นที่สี่ เลขที่ ศูนย์ศูนย์แปดสามทับสองห้า เราทหารบก ลงวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย สี่สิบแปด สุขสุดตัวกระทั่ง เลือดเนื้อและชีวิต เพื่อบ้านเมืองและส่วนรวม ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรพระมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บพิตรรัชกาลที่เก้า ซึ่งได้พระราชทานให้ ทหารผ่านศึก ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์มกราคมปีนะครับมกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หน้าพระตำหนักจิตรลดาและหงสารมีความว่า เกิดเป็นพลหนใด รู้ตายดับ ยามถึงคราลาลับกลับสู่สวง ชายชาติถึง ไม่มีไม่ กล่าวร้ายลวง ไม่เคยว่าห่วงชีวาย ของกายพี เป็นทหารของชาติศาสน์กษัตริย์ ก็ยอมตัดเป็นตายไว้ภายหลัง เกียรติขจร เกียรติกระจายแม้วายวาง คนรุ่นหลังยังเทิดทูนตระกูลกู เพื่อเป็นเกียรติในวาระสุดท้าย ของผู้วายชน กับผม เรียนเชิญท่านประธานในพิธีและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนไว้อาลัยแก่ดวงวิญญาณของพลทหาร ประยงค์ เพิ่มดีเป็นครั้งสุดท้ายภายในสองนาทีครับผม
เราเชิญเกียรติ เอาเอา ลงหน้า เล่น ลง ขวาอัน
ขอเชิญท่านประธานในพิธีและผู้มีเกียรตินั่งลงครับ
เกียรติ ซ้ายหน้าตั้ง